ขึ้นเออขึ้นขึ้นอ่ะเยี่ยมมา
เออ
กขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น เอาขาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอา เอาเอาขึ้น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 ไม่ได้
น้ำขิงเริ่มมีงอนแล้ว นี่ไง
สวัสดีค่ะพายมิ่งมงคล Channel ค่ะ
เริ่ม
เอ้ยผู้ใดนอนนี่เห็นตะต้นตะตูดนี่ อุ้ยเห็นตะบันไทย
กินวิตามินซี
อ
วิตามินซีโอ้เก่งลูกเก่งโอ้แม่ก็กินด้วยแม่แม่สีก็กินด้วยอืม
๋ อ เอ
โอ้
เก่งมากมิ่งโอ้
อ ชอบชอบชอบ
ชอบใจชอบใจ
อยากมาเรียนใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ทำไมเรียนโตขึ้นก่อน
อุ้ยเพิ่นแสบเพิ่นได้นั่น
ชอบใจเลยโอ้สุดยอดเลยวิตามินซี
แสบแสบจ้าแสบ
คุณแม่ เอฟ ซีค่ะดูสิคะลูกชายกินวิตามินซีเก่งจังเลยค่ะ
เออ
โอ้โห ชอบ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 อ่ะอ้วน ป้อนต่อเลยอ้วนอ่ะ
เอาป้อนแน่ป้อนนะ ป้อนแน่ชอบชอบชอบ
อร่อยอร่อยแม่ก็อร่อยนะแม่ก็กินด้วยเหมือนกันนะคะ
เฮ้ย ทำไมมาอ้วนอัวแต่เช้าจังเลยนี่เฮ้อ
อ้วนตัวอ้วนตัว
อ้วนอัวแต่เช้ามาก
เอา
กินวิตามินซีสิเออเอาเอา
เลย
คนก็กินช้างก็กินเอาเอาเอา
มานี่มา โน่โน่
จิโน่
ก็มันนี่เมีย
จิโน่หลบเลยลูก
มันชนล้มเลยนะลูก
เพราะว่า มิ่งมิ่งไม่คุ้นกลิ่นจิโน่จิโน่ขึ้นอยู่บนเตียงเลย เดี๋ยวน้องไล่ชนเอา
ยา
พัดลมไม่เอาพัดลมพัดลม
โอ้ยพังพัง
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเลย
เก็บเก็บลูกไม่เอาไม่เอาเอาไปให้ ไกลๆ
หนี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  เอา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 
เอ้ย เพิ่นแซ่บเพิ่น
เอาเอา
ติดใจวิตามินซีเออ ไม่เย็นว่าจะซื้อมาให้กินหลายวันแล้ว
เห็นพี่แก้วตากินก็น่าอร่อยไงครับก็เลยให้มิ่ง
พอดีวันนี้มาสายร้านร้านร้านขายยาเขาเปิดเนาะ ก็เลยได้ซื้อมา ถ้าวันธรรมดาก็ ส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วก็จะมาแต่เช้า
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมิ่ง นิ่ง นิ่งไป ปะ ปะลูกปะปะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นสายไฟลูก
ปะ
เอาเก็บม้วนขึ้นดีๆเด้อคันปล่อยแล้วนะเอาเก็บไว้ข้างบนนู่นน่ะเห็นไหมที่เก็บของนั่นน่ะ
สายไฟโน่นโน่นสายไฟโน่นโน่นโน่น
ป่วนครับเฮ้ย สนุกใหญ่เลยครับผม
ไอ้ชนะเปมามามา
เอาจะนอน น้องอยากนอน
มามามา
น้องอยากนอนเปรย์
มา มามา
อืม
มานี่มา
เออ ไปแล้วไปแล้วเด้อทางนั้นเด้อ โอ้ยลูกบอลมิ่งเต็มบ้านเลย <laughs> ลูกบอลเยอะมากเลย ไหนเพื่อนรักมิ่งไปไหนเนาะไอ้เขียวไปไหน
เขียวป่ะ เขียวไหนเขียว
เพื่อนรักต่างสายพันธุ์น้องมิ่งอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย
เอาสีแดงๆเอาอันนี้ก็อยากเล่นเอา เฮ้ยชอบสีชมพูหลายกว่าบ่ มามามา
อากาศเย็นแล้วนะคะนี่
บ่ไปมึงจะลอยมึงจะลอย
เอาเอา โอ้ย
ไกลไกลไกล ไกล สบายสบาย อาสบา
ไม่หรอกมิ่งไม่ทำอะไรหรอกมิ่งมิ่งรักไก่ไง มิ่งนี่นี่แหละฉายาคำว่ามิ่งรักไก่
เอามา
รักไก่นะไม่ใช่รักไก่
เอา
แสบแสบแสบ แสบแสบวิตามินซีเฮ้ย ถึกใจหลาเด้อพ่อ
เออคือที่หนูจะเกี่ยว
อุ้ย เอาเลือกเลยลูกเออเยอะมากเลยอันนี้อันนี้เป่าหมดหรือยังนี่
จะให้
เฮ้ยไอ้ยะ
อ่าอ่าอ่า
มีเสียงมีเสียง
มามามา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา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 
เฮ้ย หูกลางหางชี้ พ่อได้ยังมาให้ลากินก็เสียบแท้ครับ
จอดได้ปะ
นี่มิ่งมักครับมิ่งมัก
เอา ไปเลย
พุ่น
อาปัก ฮะ
ไม่ถ้าจะให้กินอ่ะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อยต้องต้อง สั่งให้ทำอะไรต้องทำทำเป็นไหมเนี่ยทำได้ไหม
ขอนี่ขอนี่นี่
อ๋อ
เอามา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 
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่นี่
ออกไปเขาไปลูกไปออกไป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 ขึ้นไป
ถอยถอยลูกถอย
มาเร็วมาเร็วขึ้นขึ้น ขึ้น มา กินก่อน ขึ้นก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไปถอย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 ลูกลาถอย บ่ไปดอกคือย่านย่าน
ขึ้นก่อนลูก
บ่ไปย่าน ย่านพอ พอเงินนี่พ่อพายเงินนี่
ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมา ตัวนี้หนามมันเยอะเท้าตัวเองบางด้วยไปไปไป
นั่นคุณ ดึงขึ้นแน่นี่ โอ้ย มามาออกมาออกมา
เออ นู่นที่เล่น
เสียงอัน
อร่อยไหม
แซ่บบ่ลูก
ขึ้นแล้วขึ้น ขึ้น ให้ขึ้นไม่ได้ให้ดันขึ้นเออขึ้นขึ้นอ่ะเยี่ยมมา
เออ
กขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น สองขาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอา เอาเอาขึ้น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 เอาสุดยอดขึ้นก็พอแล้วขึ้นขึ้นเอาขึ้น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  ขึ้น เออ โอ้ยเก่งเถอะวะโอ้ยอะไรเก่งเถอะวะ อะไรเก่งเถอะวะ เก่งแท้ ลงไปเข้าไป อย่ามาเด็ดขาดนะ
ลัดไว้เลยทางนั้น
ของเก่าก็ไม่มาซื้อของทีนะจะได้ขายของแต่งไป ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นเออขึ้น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 ไปขึ้นขึ้นเออสุดยอดสุดยอด สองขาลูกสองขา สองขาอีกที ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีกโอ้ยไม่ได้ โน่โน่โน่ดีๆนะโน่อยู่หลังมีเกียร์นะ อ่ะขึ้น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  เดี๋ยวนะ
อ่ะอ่ะนั่งนั่งดิ
มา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 
พ่ออ้วนลองนั่งดิว่ามิ่งจะนั่งด้วยไหมนี่
มานี่มา
นั่งดิ
เร็ว
เออ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ดูดูว่าน้องมิ่งจะ
ขึ้น ขึ้นนะ
จะทำยังไง
ขึ้นหนึ่งสอง เอาลูกเอาเร็วเร็ว เอาลองโชว์ ลองโชว์ให้คนดูอีกดิเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วขึ้นขึ้นมานี่มานี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่
อ่ะนั่งด้วยกันดิ
ขึ้นนี่เร็ว
นั่งเฮี้ยงกันเบิ้ง
ไม่ กี่ร้อยไปได้ขึ้นขึ้นขึ้นนี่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 ขึ้นนี่
<laughs>
ขึ้นก่อนแล้ว หมุนอารมณ์เข้าไปเล่นแล้ว โอ้
โน่โน่โน่
โห เฮ้ยดีมาก
น้องอะมาเอง
ไปยังไงไม่เสื้อแดง
น้องอยากกินวิตามินซีหรือเปล่า
เอามาป้อนน้องดิ
ไม่ได้ใส่นี่ปิดได้ด้วยนี่ ปิดแต่ปล่อยปล่อยอันนี้ไปไหม
ฟ้าฟ้าฟ้าน้องดู
ไปละไปละ อุ้ยอุ่นอัวคักเจ้านี่
ขึ้ เตียงก่อนขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นก่อนขึ้น ขึ้น ขึ้นแล้ว
จีโน่คนหล่อ จีโน่หลานยายสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
วัดสวัสดีครับ
สวัสดีสวยหล่อๆ
แม่แม่เอฟ ซี ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับก่อน
ผมจิโน่ครับ
ดีครับจีโน่ครับผม
นี่
หลานชาย
หลานยายนะครับจีโน่หลานยายเออ
นี่ตบผม ฮะ เย็น เย็นเออเออเออเอา อืม
แสบบ่ลูกแสบบ่
ติดใจครับ
ติดใจติดใจ
คนก็กินได้
ของแสบเนาะ ไปเล่นบักลี่ยังอยู่หันมาออกมา <laughs> กินไรสิแค้นเด้อ ติดคอ
เขาสร้างน้อยวะเขาอีกวะ นี่จังหวัดมั้ฮะ
อืม
ขาเพิ่นมาเนี่ยมามามา มามา เออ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 
โยอยากนั่งเหรออ๋ออยากนั่งนั่งตักพ่ออ้วนจักหน่อยกันนะ
มา มาเนี่ย
เอานั่งดิลูกนั่งดิ นั่งเบิ้ง
นั่งลง
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นั่งลง
อ่ะนั่งนั่ง
เอา อาปัก อาปัก อ่ะ อ่ะ นี่จับ <laughs> นี่ปากไว้ปะไม่ยอมกล้าไหมเออ นั่นโตอีกแล้ว เอา
เฮ้ย สะอ่อน สะอ่อนคนกระสัง <laughs> เหมือนกันมากเลย
นี่มามามา นี่มานี่ มามามา มานี่ถอยมาถอย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ถอยมา
เป็นกำลังใจให้มิ่งมงคลด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและให้กำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอมเปิดปากเลยวะ